ฟันคุดและปวดเหงือกอันตรายแค่ไหน มากสุดสามารถติดเชื้อลุกลามไปตามช่องว่างของใบหน้า ลงไปตามใต้คางขากรรไกรทั้งหมด เวลาเป็นพื้นปากก็จะถูกยก ลิ้นก็จะถูกดันขึ้นมา คนไข้จะกลืนน้ำยาก หายใจลำบาก ถึงขั้นต้องเข้า ICU ได้ เพราะว่าอันตรายถึงชีวิต โอกาสการเกิดอาจจะไม่มากแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราจะยอมเสี่ยงกันเหรอคะ หมอว่าไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ เนื่องด้วยมี inbox มาถามค่ะ เป็นน้องมหาลัยปีสองอายุประมาณเกือบจะยี่สิบแล้วนะคะ ส่งมาถามว่ามันเกิดเป็นแผ่นอยู่ที่เหงือกด้านท้ายมันคืออะไรเหรอครับหมอ เป็นแผ่นนูนๆท้ายฟันกรามล่างซี่ในสุดค่ะ เวลาเคี้ยวอาหารน่ะก็ลำบากรำคาญมากเลย เป็นๆหายๆมาหลายทีแล้ว คำถามของน้องก็คือ มันคืออะไร แล้วรักษายังไง หรือว่ามันจะหายไปได้เอง คำตอบมันก็คือ ฝาเหงือกค่ะ เวลาที่ฟันของเราจะขึ้น ฟันก็ต้องดันปึ๊บทะลุเหงือกขึ้นมาให้ได้ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่มันยังดันแล้วเหงือกอ่ะยังปิดอยู่บางส่วนอย่างเงี้ยค่ะ ก็เรียกว่าฝาเหงือก ถ้าเกิดว่าฟันขึ้นมา แล้วก็ทะลุเหงือกได้จนสุด เหงือกก็จะไปหุ้มอยู่ข้างล่างใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฟันคุดล่ะ เวลาขึ้นมามันขึ้นไม่สุดค่ะ ฝาเหงือกก็จะเปิดปิดพะเงือบพะงาบอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาค่ะ และสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเศษอาหารก็จะยัดเข้าไปติด เศษอาหารเข้าไปติดนานๆ เกิดการบูดเน่าอยู่ข้างใน ฝาเหงือกของเราก็จะอักเสบบวมค่ะ แล้วบางครั้งฝาเหงือกที่มันปิดอยู่บนฟันเนี่ยก็จะถูกกัดกระแทกลงมาจากฟันบนด้วย ก็ทำให้เกิดการอักเสบปวดบวมได้มากขึ้นไปอีก จากคำถามของน้องที่ว่ารักษายังไงหรือมันจะหายไปเอง กรณีที่มันไม่ใช่ฟันคุด เมื่อฟันขึ้นจนสุดแล้วเหงือกไปอยู่ข้างล่าง มันก็จะหายไปเองค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นฟันคุด มันก็จะขึ้นได้แค่นี้ แล้วเหงือกก็จะอักเสบเป็นเป็นหายหายและมีความเสี่ยงที่จะเกิดการอักเสบลุกลามได้จนเป็นอันตรายมากๆ เมื่อมีเศษอาหารเข้าไปอัดติดและเกิดการติดเชื้อจากเหงือกใช่ไหมมุดลงไปตามรากฟันมันก็คือกระดูกค่ะ แล้วใต้กระดูกแถวๆนี้เมื่อมีการติดเชื้อมันลงตามช่องว่างและทำให้เกิดการบวมใต้คางหายใจไม่ออก นั่นคือการติดเชื้อรุนแรงที่สาเหตุส่วนใหญ่มักจะเกิดจากฟันคุดเนี่ยแหละค่ะ ดังนั้นอันตรายของฝาเหงือกอักเสบอย่างนี้คำตอบก็คือต้องรักษานะคะ ถ้าเกิดว่าฟันคนไข้มีแนวโน้มที่จะขึ้นได้ตรง เราก็อาจจะแค่ล้างเอาเศษอาหารออกให้คนไข้ค่ะ เพื่อลดการอักเสบอาจจะทานยาช่วยเป็นครั้งคราวไปค่ะ เมื่อฟันขึ้นได้ตรงแล้ว มันก็จะหายไปเอง แบบที่สองคือฟันขึ้นได้ตรง แต่ว่าฝาเหงือกมันยังคลุมอยู่ เราก็จะตัดแต่งเฉพาะเหงือกออกไป คนไข้ก็จะใช้งานได้โดยที่ไม่กัดโดนฝาเหงือกและไม่มีอะไรเข้าไปซุกทำให้เกิดการอักเสบอีกต่อไป แบบที่สามก็คือถ้าฟันมันคุดจริงๆ และฝาเหงือกจะอักเสบซ้ำอีก วิธีการก็คือเอาฟันคุดออกนั่นเองค่ะ คราวนี้เราก็ได้รู้จักกับฝาเหงือกอักเสบกันแล้วนะคะ มันอาจจะเป็นความทรงจำวัยละอ่อนของหลายๆคนในช่วง ยี่สิบ ต้นๆ มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ วันนี้หมอเจไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ